ที่จะบอกว่าหนีมันก็หนีไม่ได้ก็เพราะเราไม่ได้ผิดนะ จะให้ผีป่าเข้าเมืองก็ไม่ได้นะลูกนะ ให้คนดีหนีเข้าป่าผีป่าเข้าเมืองโลกสงสารนี่มันก็เดือดร้อนไปหมดนะมันไฟสุมโลกสงสารเลยทำนองนี้นะ นั่นก็เหมือนองค์ในหลวงร.9พระองค์ตรัสนี่ก็ถูกต้องนะ ไม่ใช่ว่าเอาคนดีไปฆ่าคน เลว แต่ว่าจะให้คนดีนั้นขึ้นมาเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ ทำนองนี้แหละ ก็เพื่อมียศถาบรรดาศักดิ์ที่สูงแล้วก็จะเป็นการบังคับคนเลวไปในตัวก็ทำนองนี้แหละ นั่นถ้าเป็นองค์เหมือนองค์ในหลวงร.9พูดไว้มันก็เป็นสิ่งที่ดีเลิศประเสริฐเลยนะลูกนะ ยิ่งเศรษฐกิจพอเพียงทุกวันนี้ก็นั่นเห็นไหมลูกกลับมาแล้วนะ ลูกลองไปในเมืองดูที่ทุกวันนี้นะ เราไปเส้นสายที่ว่าในนี่เนี่ยใน ท้องทุ่งท้องนานี่เริ่มนะลูกนะ เหมือนในหลวงนี่รู้เหตุการณ์นะในหลวงร.9นะรู้เหตุการณ์ไปหมดเลยนะเศรษฐกิจพอเพียงนะลูกนะ เศรษฐกิจพอเพียงนี้แถวประเทศไทยไม่เอาไปทำก่อนนะพวกเยอรมันเป็นคนเอาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงร.9ไปประพฤติปฏิบัติก่อนนะ ในว่าประเทศเขาก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นมา ตอนนี้เมื่อวิกฤตโควิด -19 มันเกิดนี่ คนไม่มีที่จะอยู่ ตกงานกันเพียบก็เพราะว่าไม่สามารถทำงานได้การส่งออกส่งแล้วก็ไม่มีใช่ไหมล่ะ ไม่ว่าทุกไม่ว่าประเทศไทยนะนานาประเทศนั้น ต่างฝ่ายก็ต่างดิ้นรนขวนขวายเพื่อการอยู่รอดเนี่ย ผู้ที่รับไม่ได้ก็ต้องทำลายชีวิตตัวเองอย่างที่เห็นลมควันบ้าง แขวนคอตัวเองตายบ้างเป็นโรคซึมเศร้านั่นที่เราเห็นนะ แต่ผู้ที่หาทางออกได้ผู้ที่มีธรรมะครองใจผู้ที่เป็นพุทธศาสนาแต่นี้หาทางออกได้ลูกนั่น ก็เพราะว่ามันก็มีอย่างนี้มันก็มีเกิดมีดับใช่ไหมล่ะมันก็มีสุขมันก็มีทุกข์มีเรียกว่าโลกธรรมแปดนั่นมันก็มีได้มีเสีย มันก็มีติฉินนินทามี พวกยกย่องสรรเสริญเนี่ยมันก็เป็นของธรรมดาในโลกธรรมแปดนี่ถ้าเราทำใจได้ก็เกิดมาเราไม่มีอะไรนี่ แล้วเราไปยุ่งทำไมไปยึดทำไมนี่มันก็ทำได้นะลูกนะ อันนี้เดี๋ยวทุกวันนี้เขาก็ทำนี่เป็นสระ ที่ไร่ที่นาใครมีก็เป็นสระขุดเป็นสระแล้วก็ปลูกพืชขายของเล็กๆน้อยๆพออยู่พอไปนี่โอ้เป็นไปหมดแล้วลูกนะเส้นสายตอนนี้โอ้เกิดขึ้นเหมือนกับดอกเห็ดนี่นะ ผมที่เป็นไอ้ร้านค้าเล็กๆบ้างใหญ่บ้างไม่เคยเห็นนะ สระที่ขุดขึ้นใหม่ทำนองนี้แหละขุดเป็น เรียกว่าไอ้ไร่นาสวนผสม เรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียงก็เหมือนที่เจ้าโจ้เขาทำนี่เนี่ย ทุกเช้าก็คุยกันเรื่องเดียวนี่แหละ <laughs> คุยกันเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงโอ้ในหลวงร.9นี่รู้หมดนะลูกนะเราก็เลยว่างั้นนะ รู้เหตุการณ์ว่าภายภาคหน้าต่อไปนี่คนทั่วโลกนี่มันจะหมดที่ไปเนี่ยมันจะต้องมีอะไรสักอย่างที่พระองค์ทราบเพราะพระองค์สั่งสมบารมีเป็นโพธิญาณนะ จึงทราบหมดนะนี่ว่าในภายภาคหน้าต่อไปนี่โลกจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้พระองค์ก็เตรียมงานไว้ก่อน ให้โลกไม่ใช่ประเทศไทยอย่างเดียวให้โลก ทั้งโลกนี้ด้วยในเพื่อปฏิบัติตามนี้ลองดูนะ แต่ประเทศไทยเรามันก็ดังที่เห็นมันก็ยากนี่ใช่ไหมล่ะ เพราะฝูงชนไม่มีความพอเพียงไม่มีความพอดีนะถ้ามีความพอเพียงมีความพอดี มันก็ มีความสุขแต่นั้นนะลูกนะ ยิ่งพระยิ่งสมณะเรานี่พอเพียงพอดีแล้ว นี่แหละลูกนี่ก็คือธรรมแหละนี่คือธรรมคือวินัยนะนี่คือหลักธรรมะของพุทธเจ้านี่คือของพอเพียงเรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียงความพอเพียงเนี่ยความพอเพียงความพอดีที่เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทานี่คือพอดีเนี่ย พุทธเจ้าบัญญัติไว้นี่ถูกต้องหมดนะ 2,500 กว่าปีนี่ไม่ใช่ว่าเป็นโมฆะนะลูกนะเอามาใช้ได้ดีทุกเมื่อทุกกาลเวลาเนี่ยไม่จำกัดกาลเวลาเป็นอากาลิโกนี่ มันเรื่องมรรคเรื่องผลเหมือนกันนี่ไม่จำกัดกาลเวลานะเป็นอากาลิโกนี่ เนี่ยเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงเราเก้านี่จึงส่งผลทุกวันนี้พอไปโน่นไปนี่เรื่อยๆพอจะเห็นโอ้เนี่ย ขุดสระนะปลูกพืชพออยู่พอกิน เอาแล้วเริ่มแล้วทำบ้านเล็กๆอยู่นะเพราะไม่มีที่ไปแล้วมันไปไม่ไหวแล้วก็กลับมาโอ้เราลึกถึงองค์ในหลวงเราเก้าพระโอ้ที่เศรษฐกิจพอเพียงเกิดขึ้นแล้วนั่นเห็นส่งผลแล้วนะ นานาประเทศก็เหมือนกันไปไม่ไหวหรอกลูกเพราะว่าโควิด -19 เข้ามาครอบไปหมดทั่วโลกนะ เนี่ยเรื่องของเรื่องมันแม้พวกเธอจะหาวิธีการไปอยู่ดาวอื่นก็ตามมันก็ ในความรู้สึกเราว่าสิ้นหวังนะ มันไม่ใช่ว่ามีความหวังมันเป็นสิ้นหวัง ไปไหนมันก็ตายเท่าเก่ามันเนี่ย มนุษย์นะลูกนะถ้าไปอยู่โลกไหนชิบหายหมดนะ ถ้ามนุษย์ถ้ามีจิตใจที่เป็นลามกจกกระเปดอย่างนี้นะ เนี่ยไปอยู่โลกใดนี่โลกนั้นชิบหายวายป่วงหมดแล้วนี่คือมนุษย์นะ อย่าส่งกันไปอยู่ดาวไหนโลกไหนนี่ รับรองได้เลยว่านี่ชิบหายวายวอดหมดวอดวายหมดนี่มันเป็นอย่างนั้นเพราะจิตใจมนุษย์ไม่มีความพอดีเนี่ย นี่หลวงปู่พูดถึงมัชฌิมาปฏิปทาคือความพอดีที่พระเจ้าทรงบัญญัตินะ แล้วก็พูดถึงองค์ในหลวงรัชกาลที่พระองค์พูดถึงการทำงานที่พอดี เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยให้มันพอเพียงพออยู่พอไปพอถูแต่มันก็จบนะลูกนะ ก็ทะเยอทะยานอยากทำไมพระเรานี่ต้องเป็นตัวอย่างด้วยเนี่ยเรื่องของเรื่องมัน ไม่ใช่ว่าอันนี้ก็เอาอันนี้ก็เอาอันนี้ก็อยากอันนี้ก็ทะเยอทะยานอยากมันก็เหมือนเปรตเหมือนผีตัวหนึ่ง นี่เหมือนพูดกับลูกเขาเมื่อเช้านี่เนี่ย ถ้าพระไม่ทำตัวเหมือนพระเหมือนสมณะนี่ เอาข้าวให้หมากินเรายังได้บุญกว่านะลูกเราก็เลยพูดอย่างนี้ เราก็ไม่ได้ไปเทศถึงว่าผ้าเหลืองห่มหมาหรอก เราพูดกับลูกพูดกับเจ้าโจ้เมื่อเช้านี่ เนี่ย มันก็เป็นความจริงนะลูกนะ พระต้องทำตัวเป็นพ่อพระแม่พระ ทำยังไงความสามัคคีจึงจะเกิดในวัดวาอารามในหมู่บ้านนั้นในอำเภอนั้นในจังหวัดนั้นในประเทศชาติบ้านเมือง นี่คือพระนี่คือสมณะ ถ้าพวกเธอปีนเกลียวออกไปไม่มีความพอดีพวกเธอก็เปรียบเสมือนพระเหลืองห่มหมาละเอางี้นะ เอาข้าวให้หมากินมันก็ยังได้บุญกว่านะ อันนี้ไปหาเรื่องเขาหาเรื่องโยมอีกเอาไปหาเรื่องพระอีก ชกต่อยกันอีกต่างหากดูที่ ฆ่ากันอีกต่างหากก็ดังที่มีข่าวกันดูที่ดูเอานะลูกนั่นน่ะ อันนี้เหลือเป็น เรียกว่าเนื้อนาบุญของโลกอันนี้เหลือเป็นสถานที่ที่เรียกว่ามหาบุญมหากุศลเนี่ย เราลองนึกถึงตองดูความพอดีไม่มีแล้วบุญมันจะเกิดได้ยังไง นั่นพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นด้วยบุญที่ว่าพอดีมัชฌิมาปฏิปทาคือความพอดีเกิดแล้วนะ นี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจนะ ไม่ใช่ว่าบุญนี้เกิดขึ้นจุดใดนะเกิดขึ้นที่มัชฌิมาปฏิปทาคือความพอดีสมบูรณ์บริบูรณ์และเมื่อตรัสรู้เป็นพระโพธิญาณ นั่นแหละ บุญสมบูรณ์บริบูรณ์เลย เนี่ยถ้าบุญที่ยังไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ก็ตะเกียกตะกายขวนขวายนั่นอยากเป็นโน่นอยากเป็นนี่นี่เรียกว่าบุญที่ยังไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ อยากเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอยากเป็นเจ้านั่นเจ้านี่ก็ว่ากันไปอยากเป็นเจ้าฟ้าเจ้าคุณก็ว่าไปพวกพระเราก็ทะเยอทะยานอยากต่อไปนี่ก็เรียกว่าความไม่พอดีบุญมันไม่เกิด นั่นเรียกว่าวิสาขะ พระพุทธเจ้านี่รู้เห็นบุญนี่ ก็ที่พระองค์ตรัสรู้เป็นพระโพธิญาณ บุญเห็นดิเห็นยังไง ก็เห็นบาปอกุศลเข้าใกล้ไม่ได้ก็เหมือนพญามารยกทัพมาเนี่ยในไตรโลกธาตุเนี่ย ยกทัพมาจากเข่นฆ่าพระองค์ใช่ไหมล่ะพวกก็ยังนั่งเฉยอยู่ก็เพราะเห็นบุญแล้วนี่บุญครอบไปหมดในสามแดนโลกธาตุนี่ ไม่ใช่ว่าบุญเฉพาะในโลกเดียวนะลูกนะบุญครอบไปหมดในสามแดนโลกธาตุนี่ก็นั่งเฉย ยิ้มย่องของใจนี่เพราะเห็นบุญของตัวเองนี่นี่ที่บอกว่ารู้บุญเห็นบุญนี่เมื่อมัชฌิมาปฏิปทาคือความพอดีเกิดมันก็เป็นบุญเป็นกุศล นั่นหรือเห็นบุญที่ตัวเองสั่งสมอบรมบารมีมาว่าในผืนปฐพีนี่เนี่ย เป็นเปรียบเสมือนสายน้ำสายธารใหญ่เลยนะครอบไปหมดเลยนะ สามารถที่จะกั้นบาปอกุศลได้หมดพัดบาปอกุศลขึ้น ฝั่งเหมือนกับที่พระเจ้าทรงบัญญัติถึงธรรมะของเราตถาคตเปรียบเหมือนท้องมหาสมุทรนั่นซัดสิ่งปฏิกูลเน่าเหม็นซากศพขึ้นฝั่งนั่นก็เหมือนกันนั่นวันที่พระองค์ตรัสรู้เป็นพระโพธิญาณก็เช่นเดียวกัน ถ้าเรายกขึ้นมานะลูกนะยกขึ้นมาถึงความพอดีแห่งมัชฌิมาปฏิปทาคือความพอดี นั่นก็ความพอเพียงความพอดีของพระพุทธเจ้าความพอดีของพระองค์ในหลวงหล่อเก้านี่เข้ากันปั๊บเลยเนี่ยถ้ามีปัญญาเราก็อยู่อย่างผาสุกเย็นใจได้นะลูกนะไม่ใช่ว่าจะไปยุ่งเหยิงวุ่นวายอะไรกันมากมายนัก นี่ก็เหมือนเราบิณฑบาตนี่เราก็ไม่ได้ไปว่าไปให้ลูกเหลือจงใจบาตรให้พ่ออย่างนี้อย่างนี้นะ พ่ออยากซกเล็กนะพ่ออยากลาบเลือดนะพ่ออยากโน่นอยากนี่ไม่มี เนี่ย ยิ่งลูกพูดโอ้อยากให้พ่อเนี่ยฉันปิ้งไก่นะนี่ฉันแกง อะไรล่ะแกง กบแกงเขียดแกงอะไรโอ้มันยิ่งไม่ได้นี่ฉันไม่ได้ เพราะออกเอ่ยชื่ออาหารแล้วจะไม่สามารถฉันได้เลยนรกทุกค่ำคืนนี่จะเป็นอย่างนี้ นั่นพระพุทธเจ้าจึงพูดถึงว่าการกินอยู่เนื่องด้วยผู้อื่นเราทำตนให้เขาเลี้ยงง่ายนั่น ฆราวาส พระกับฆราวาสถ้อยทีถ้อยอาศัยนี่ ท่านไม่ได้พูดว่าให้พระกับฆราวาสทะเลาะเรียกว่าต่อล้อต่อเถียงหาเรื่องหาราวกันนี่ เนี่ยนี่คือสมบูรณ์บริบูรณ์ที่เรียกว่ามัชฌิมานั่นพ่อไม่ได้เทศเรื่องอื่นนะเทศเรื่องมัชฌิมาปฏิปทาคือความพอดีความพอเพียง พอดีคือพอเพียงคือพระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้เป็นพระโพธิญาณนั่นแหละพอดีพอเพียงแล้วสมบูรณ์บริบูรณ์นั่นแหละเศรษฐกิจพอเพียงไม่เอาอะไรเลยนะจึงเกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายไม่คิดจะสอนใครพอเพียงขนาดนั้นนะพระพุทธเจ้า องค์ในหลวงร.9ก็เช่นเดียวกันก็พอเพียง นี่เศรษฐกิจพอเพียงที่ให้ยานอยากไปมันก็แค่นั้นเรากลับมานี่ทำการเกษตรนี่ให้มันพอเพียงนั่นดูสิเป็นไปไร่นาได้นาสวนผสม บ้านบุงหวายนี่เรานี่แหละเป็นอันดับหนึ่งก่อนละยกมือเลยเรานี่นะไร่นาสวนผสมขององค์ในหลวงร.9ในสมัยนั้นเนี่ยก็เรานั่นแหละเป็นไร่นาตัวอย่างที่ว่าไร่นาสวนผสมมีสระ มีการปลูกมะม่วงมีการปลูกพืชผลไม้ต่างๆนะแล้วก็ มีการทำพืชผักสวนครัวต่างๆเลี้ยงปลาเลี้ยงเรานี่แหละที่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจพอเพียงหรือว่าเป็นไอ้ ที่บอกว่าไอ้ไร่นาสวนผสม คนแรกนั่นของบ้านบุงหวายนั่น เรานี่แหละเป็นหัวหน้าใหญ่นั่นแล้วทำมาก่อนนะทั้งนั้นแหละ แต่นี่เห็นคุณประโยชน์ตอนนั้นไม่สมัยปัจจุบันพ่อก็เลยพูดให้ลูกหลานฟังนี่ถ้าพอเพียงพอดีแล้วทุกอย่างก็จบงามลงในทางที่ดีนะลูกนะ พระเรานี่ยิ่งมีความพอเพียงพอดียิ่งงามเสมอด้วยคุณศีลคุณธรรมพอเพียงหมดนะ นั่นถ้าศีลดีนี่ก็โอ้พอเพียงไปหมดนะลูกนะถ้าเป็นพระเป็นสมณะแท้ก็พอเพียงไปหมดเลยเป็นเนื้อนาบุญของโลกสมบูรณ์บริบูรณ์จริงๆนะนี่มันจะไม่ยุ่งเหยิงวุ่นวายกับทางโลกหาเรื่องกันเหมือนทุกวันนี้นี่เดี๋ยวนี้มันไม่พอเพียงนี่พระเราก็ไม่พอเพียงมันทะเยอทะยานอยากนะทำตัวอย่างที่เร็วๆซ้ำๆให้ทางโลกเขาได้เห็นเนี่ย เราก็คุยกับโลกเขาคุยกับครูโจ้เมื่อเช้านี่เรื่องนี้นี่แหละ เศรษฐกิจพอเพียงนั่น นี่พระเหมือนกันนี่เราก็วกมานี่ก็เห็นด้วยกันเป็นไงล่ะเนี่ยก็เห็นโอ้มันน่าเกลียดนะหลวงปู่พระนี่เห็นไหมล่ะ นี่แล้วลูกเอ้ยแล้วว่าทำบุญเนี่ยถ้ามันไม่มีความพอใจแล้วนี่มันทำบุญยังไงมันก็ไม่ได้บุญหรอกนั่นเห็นไหมคนตกทุกข์ได้ยากตัวแล้วกำลำบากคนแก่ชราภาพเดินงกงเงินไม่มีอะไรที่จะกินก็เต็มโลกเต็มสงสารนี่เราเข้าไปช่วยจึงได้บุญกว่าพวกเปรตพวกผีที่ลวงโลกของพวกนี้นะที่เรียกว่าพวกเหลืองห่มหมาหรือว่างี้นะ เนี่ยพูดกันเรื่องนี้แหละเช้านี้เลยมันก็น่าเกลียดนะลูกในบางสิ่งบางอย่างที่พระเราทำตัวเองเรื่อยๆซ้ำๆทำลาย พุทธเจ้าทำลายหลักคำสอนทำลายที่เรียกว่าพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามินั่นให้คนเห็นแล้วดูแล้วมันเป็นสิ่งน่าเกลียดไม่มีความพอดีนี่เรื่องกูพูดถึงมัชฌิมาปฏิปทาคือความพอดีเป็นตัวบุญตัวกุศลที่พระเจ้าทรงรู้นั่นทรงเห็นเมื่อเป็นเดือนหกตรัสรู้เป็นพระโพธิญาณนั่นแหละเห็นบุญแล้วนั่นพวกยามันหลั่งไหลมาที่จะฆ่าจะทำลายพระองค์เห็นไหมล่ะบุญขวางไว้หมดเลยเห็นบุญแล้วนั่นเห็นบุญไหมล่ะถ้ามัชฌิมาปฏิปทาคือความพอดีไม่เอาที่ว่ามีความทะเยอทะยานเข้ามานี่มันก็พอดีนะลูกนะมารหน้าไหนจะเข้ามาขวางได้ นั่นจึงเห็น เป็นจะบอกว่าเหมือนกับกระแสน้ำใหญ่หรือธารน้ำใหญ่หรือเหมือนท้องมหาสมุทรขวางพวก มารหรือพวกบาปอกุศลให้อันตรธานสิ้นไปนี่คือมัชฌิมาปฏิปทาคือความพอดีของพระพุทธเจ้าและพอเพียงพอดีขององค์ในหลวงดอกเก้าเข้ากันปั๊บเลยนี่ผู้สั่งสมบารมีเป็นโพธิญาณย่อมที่จะเป็นอย่างนี้นะนี่พูดให้ลูกหลานฟังนี่เราถ้าพอดีพอเพียงแล้วเราก็มีความสุขนะลูกนะไม่ต้องไปยุ่งเหยิงวุ่นวาย นั่นวันนี้ก็ กลุ่มของ วิทยาลัยสาธารณสุขสิรินธรก็จะเข้ามา